ทุเรียนที่ห่อมาจากกรุงเทพ
ต้นนู้นต้น
เหมือน
เด็ด
แกงฉันไปในตัวเอามาเพื่อเด็กๆนะคะ แล้วก็คุณแม่ รอเลย
โอ้ไม่
อื้อหือกลิ่น
กินอย่างแรงแม่เปิดพัดลมไหมเหรอ เปิดพัดลมเหรอ
ยับเริ่ม
เธอ
ไปได้แล้วยับเริ่มไปได้เข้าปัง
โอ้โห
ด้วย
หรือเปล่า
โอ้โห
พ่อหนูเข้าใจ เธอแกล้งพ่อมาปอกอะไรใกล้ๆพ่อพ่ออุตส่าห์ทำกับข้าวให้กินเนี่ย
มันไม่เห็นเดี๋ยวมีดมันจะเดี๋ยวมีดมันจะโดนมือเขาไง
โอ้โห พ่อโจตั้งใจแกล้งพ่อ
ของชอบเราเลยนะ
กลิ่นมันเหมือนจะเป็นปลาร้าเลยนะ
เรารีบบอกเลยไม่งั้นเสร็จแน่
ซื้อมาตอนมันเป็นอันนี้นะคะ แม่ไก่ฉีก แต่ว่ามันอยู่บนรถมันน่าจะอบมาก มันจะกลายเป็นปลาร้าหรือเปล่าไม่แน่ใจ
รีบต้องรีบบอกแล้วพอ
นั่งรอ นั่งรออย่างใจจดใจจ่อตัดภาพไปที่พ่อ นั่งปิดจมูก
เด็ดเขาไปอ้ำเด็ดมาใส่ปุเลย
แม่ แม่หัวเราะสะใจมากเลย
เด็ด
โอ้โห
เด็ดพอพอปุลาเนี่ยเด็ดอย่างนี้สิรู้หรอละ
ใครกินไม่เป็นมั่ง
ไม่มีนี่นั่งรอกินกันอยู่เลยนี่ไง
มีแต่ปกป้อง
มีสองคนไม่สองคนที่กินไปอยู่สองคนกินไม่เป็นไปนู่นแล้วพรุ่งนี้ค่อยซื้อขนมให้สองคนนั้น
เดี๋ยวค่อยไปเซเว่นใครกินไม่ได้ไปเซเว่น
ว้าว นี่ ของแท้
นี่ตัวชอบอยู่นี่
อันนี้อันนี้เด็กโคงอันนี้เด็กโคง
นี่เด็กโข่งรอเลย
เด็กโคงรอกินนะ
เด็กโข่งรอโหยกลิ่นแรงมากอ่ะเธอ
ลำดวน กินก่อน
ไม่กินหรอก
ทำไมอ่ะ
มันมันเออท้องพวกพวกพวกนี้ค่อยกิน
โอ้เหรอแล้วอย่างนี้รีบปอกเอาตู้เย็นก่อน
โอ้ยมันเหลืองแล้วน่ะ
เอาเอาฟอยล์เอาฟอยล์มาเก็บ
โอ้ยกลิ่นโคตรแรงอ่ะ
ฟอยล์เลอะแล้วไม่เอา
โอ้ยจมูกแล้วมันยังเล็ดลอดมาได้เลย
เป็นยังไงเนี่ยสุกไหม
ไม่ได้นะถ่ายถ่ายนะ
เด็กโข่ง
นี่สูงขึ้นเยอะเลยลูก โอ้สงสัยสูงแน่เลย
เออ คนนี้เด็กโข่ง
ยำอันอันอันที่เลยเอามาไว้สลาน่ะ
อืมเป็นไง
สัมภาษณ์หน่อยสิกลิ่นมันเป็นยังไงตอนเนี้ย
เหม็นนะ
เหม็นไหมเหม็นเหมือนกันเหรอ
จับผ้าไปทางนู้น
แต่กินได้ใช่ไหม
จับผ้าไปทางนู้น
หนูเหม็นเหรอลูก แต่หนูชอบกิน โอ้ยตายละกลิ่นแรงมาก
นาเดชน์ชอบไหม
เราเราป้าดูนี่รู้เขาโคตรนะโจ
อืมเรียบร้อย อ่ะไปเอาไปให้บุญเลิศด้วย
อะอะไรทำทุกอย่างแล้ว
จำได้เลยเหรอ
อืม เอาอะไรออกหมดแล้ว
บุญ
ของใครครับ
ให้เด็กไป
คู่แรก
ไปไปยิงฉุบกัน
สองคนใครจะได้ก่อน
ไปชุบ ให้เรียนอ้าวเสียสละให้น้อง
นี่เป็นพี่เสียสละให้น้อง
มา เอาเอาอยากมาใส่นี้เลย
ขอบคุณครับ
เอ็ดยังเอาเอาเอาใส่เอาใส่ถุงยางไปหือยายเด้อ
เอาเนตัน ให้ชิม
ให้ชิมให้ชิม อร่อยอยู่ไหม
อเดชเป็นยังไงเนี่ยหันหน้าเขากล้องซิเป็นยังไงสัมภาษณ์หน่อย
อร่อย อร่อยไหม
หวานมากเลยครับอร่อยมากเลยครับ
โอ้
อ่าอุ้ยเหมือนโจมากเลยอ่ะ เหมือนโจจริงๆเลย
ทำไมนะโดนไม่กิน
ทำไมจะโดนไม่กิน
หืม
หนีไปแล้วอ่ะสองคนอ่ะ
แล้วโดนกับปกป้องหนีไปแล้วนะคะ
มันเห็นกินทุเรียนมันเลยหนี
โอ้ฟังเอาไปกินนะ
บอกกิน
ถ้าได้กินตะกี้โดนหาก่อน
มันได้กินสาบกินมันหนีเลยอ่ะ
อ้าวนาเดชน์ทำไมโดนบอกกิน
เดนมันไม่ชอบเดนมันไม่ชอบกิน มันกลิ่นมันแรงเนาะเด็ดเนาะ
มีดคมดิ
เด็ดกินทุเรียน
มีพ่อ
อืม
รอแป๊บนะเนตัน
รู้ว่าสาวไม่รักหรอก
นี่
รู้ไหมเด็ด คนไหนกินทุเรียนไม่มีสาวรัก
เธอ ยังต้องดมขนาดนั้นอีกเหรอกลิ่นมันก็ลอยโชยขึ้นมาแล้ว
หืม พิสูจน์ให้น้อง
ขนาดนักดมอยู่
มันกินได้ไหม
ยอม ตำน้ำพริกกะปิเอ้ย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 
แล้วกินข้าวกันยังเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ย
ก็รอพ่อแม่อยู่นะยังไม่กินเลยเนี่ย
ไม่ลองท้องกันไปหน่อยก่อน
ยังเลยครับก็รอย่างเผาปลาเผาอะไรรอกันอยู่กินไปเดี๋ยวก็อิ่มแล้วก็อ้าว
อืม หรือไม่อร่อยเนาะ
ไม่ไม่อะไร
โอ้โหสวยนะเนี่ย
โอ้อันนี้สวย
หมูครับ
เย่เอามาใส่มา
เออ
อันนี้เป็นของหมามาแล้วนะ
อย่างเวอร์มา
เด็กโคอยากกิน
เด็กโขงมาก
อร่อยกันนะเดช
ลำดวนลำดวนไม่ยอมกิน กินสักปูหนึ่งสิ
ทุเรียน
ใคร
พระ
โอ้ไม่ได้
ทานทุเรียนสันทุเรียนไป
ต้องต้องต้องกินให้เป็น
ลูก
ไม่ใช่
ตายเลยนะ
ไม่ใช่อยากจะกินจะกิน กินกันคอละภูซื้อมาเป็นลูกก็กินคอละภู
กินอีกได้นะลูกถ้าไม่พออ่ะ
นันเดชอิ่มยัง
ไม่มีใครกินหรอก
เดช
เมื่อกี้เดชมันได้ภูเล็ก เอาเอาตรงนี้ให้เดชไป
อเดช
ต้มน้ำยังคุณเหรอ
แล้ว อ่ะ
น้ำคุณน้ำอ่างน้ำซ้ำ
เอาอีกไหมลูก
อิ่มหรือยัง
แล้ว
ฮะ
เอาไหมเอาอีกไป เอากินให้หมด
เนี่ยมีอีกกินเลย
เนี่ยตัวเนี้ย
กินเลยเอาเลยเร็ว
บ่อิ่มมากินเลย
เอานั่นอีกกินเลยหยิบเอาเลย
กินให้อิ่มนะ
กินเลย
หยิบเอาหยิบเอานั่นน่ะอันที่วางอยู่จานกินมันเสีย
กินเลยบ่ต้องเกรงใจ
เออนั่นน่ะกิน
มันไป
อืม กินไปเลยลูก มีเยอะ
มีอีกลูกนึง กินให้อิ่มอิ่มเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเก็บเงินที่แม่อาม
กินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันร้อน เดี๋ยวพรุ่งนี้อยากกินก็มากินใหม่ลูก
ใช่
เอาเอาใส่.